นะครับโอ้โหบอกเลยว่ายิ่งลงนะครับคูณก็ยิ่งเพิ่มนะครับเพื่อนๆนั่นแหละครับผม นะฮะ กดต่อไปครับกดต่อไป นะครับ300ไป เอเข้าสวยนั่นแหละครับ440ครับ โอ้โหนะครับนั่นแหละครับ 31,800 โอ้โห โหดจัดครับเพื่อนๆ 32,539 บาทครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับ ไว ออฟ เดอะ กิเลน นั่นเองนะครับเกมวิถีแห่งกิเลนนั่นเองครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปเล่นเกมนี้กันเลยแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเอางบเข้ามาที่ 2,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเอาทุนมาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับนะวันนี้นะครับทุน 2,000 นะฮะเราไม่เล่น bet ต่ำๆแน่นอนนะฮะ จัด bet 100ไปเลยครับนอนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมกิเลนทองของเรานะครับมันจะบวกเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆลุย นะฮะ ดอกแรกมาครับ30 บาท เอาสวยๆครับ155แบบนี้ นั่นแหละครับสวยนะครับผมถุงเงินโอ้โห 9,600 บาท มาอีกครับ270โอ้โหสวยๆครับนอนๆ 10,145 บาทครับเพื่อนๆ อ้าวตอนนี้นะครับผมกำไรแล้วนะฮะ ซื้อไปเลยนะฮะ ซื้อไปเลย 7,500 ซื้อ free spin ไปเลยนะครับผม โอ้โห scatter เรียงสวยมาก โอ้โห scatter 5ตัว ได้บวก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 อ้าว นะครับได้แต่ตัว free spin นะครับไม่ได้บวกเพิ่มคูณเลยนะครับเพื่อนๆการเพิ่มคือคูณไม่มาเลยอ่ะ เฮ้ยจะไหลหรือเปล่านะครับ นะ นี่ครับจะเข้าไปจาก bet คูณ1ไปได้เท่าไหร่นะครับผม นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ มากดต่อไปครับกดต่อไป ไปต่อกันยาวๆโอเคครับผม500ไปนะครับ มาอีก360ครับ อุ้ย มาอีกครับ320ครับ มาอีกครับ150ครับ ไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับอุ้ย 5,760 ไปกันเรื่อยๆครับ 6,300 ครับผม โอ้ยไปอีกครับ 2,400 นะครับ ลงมาอีกสวยๆนะครับผม 15,790 บาทครับเพื่อนๆนะครับโอ้โหบอกเลยว่ายิ่งลงนะครับคูณก็ยิ่งเพิ่มนะครับเพื่อนๆนั่นแหละครับผม นะฮะ กดต่อไปครับกดต่อไป นะครับ300ไป เอเข้าสวยนั่นเลยครับ440ครับ โอ้โหนะครับนั่นเลยครับ 31,800 โอ้โห โหดจัดครับเพื่อนๆ 32,539 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โหโหดมากครับเพื่อนๆ โอ้โห 1,900 นะครับ ไปต่อครับไปต่อ มาครับบวก free spin เพิ่มนะครับเพื่อนๆ โอ้โหมานั่นเลยครับ 2,240 ครับ นะครับเบาๆไปก่อนนะฮะ มายังเหลืออีก3รอบกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆลุยกันต่อ โอเคครับ450ครับ โอเคครับบวกมาอีก1 free spin ครับเพื่อนๆ โอเค นะครับก็จบกันไปนะครับผมที่ 53,315 บาทครับน้อนๆ นะครับตอนนี้นะฮะทุน 2,000 บาทบวกมาครึ่งแสนแล้วครับตอนนี้ นะเรียกได้ว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับผมหากใครนะครับผมที่สนใจนะครับอยากไปลองเล่นกันดูลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับกดลิงก์นะครับเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับกด Subscribe ครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีนะครับผม
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.